สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการครับผม การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับผม จินตนาการหมายถึงอะไรครับ หมายถึงความคิดที่เชื่อมโยงประสบการณ์และความจริงในชีวิตจากอดีตไปสู่อนาคต หรือเชื่อมโยงเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบัน โดยผูกเป็นเรื่องราวขึ้นมาจากความคิดของนักเรียนนั่นเองครับผม ครับ การเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะครับผม เป็นการใช้ประสบการณ์ร่วมกับจินตนาการของแต่ละคนโดยดูรายละเอียดต่างๆจากภาพเป็นพื้นฐานในการจินตนาการนะครับ เขียนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจหรือให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้อ่าน การเขียนเรื่องจากภาพต้องเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆจากภาพให้มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันนะครับผม หลักการเขียนเรื่องจากภาพนะครับ หนึ่ง ดูภาพ พิจารณารายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน สอง จินตนาการเรื่องราวย้อนไปในอดีต คิดไปในอนาคต หรือเชื่อมโยงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในปัจจุบัน สาม สร้างความคิดคำนึงโดยใช้ความเป็นจริงหรือเหตุการณ์ที่สมจริงเป็นพื้นฐาน สี่ ลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบ ห้า เขียนเล่าความให้ต่อเนื่อง หก ตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจ และสุดท้ายครับ เจ็ด เขียนลายมือให้อ่านง่าย จบประโยค เว้นวรรคให้ชัดเจน อ่าสำหรับใบงานการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับผมวันนี้ ไม่ยากเลยครับผมให้นักเรียนได้ลองเขียนเป็นภาพของเด็กผู้ชายสองคนนะครับผมเขียนตามจินตนาการของตัวเองดูนะครับ อ่าเขียน แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเลยลองเขียนและฝึกเขียนกันดูแล้วส่งใบงานมาให้ครูดูด้วยครับผมอยากจะรู้ว่านักเรียนแต่ละคนมีความคิดจินตนาการแตกต่างกันออกไปยังไงนะครับผมครูจะรอดูผลงานของนักเรียนนะครับ ครับผมสำหรับการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับผมไม่มีคำว่าถูกและไม่มีคำว่าผิดอยู่ที่ตัวเราจะจินตนาการออกไปในรูปแบบไหนนะครับผมฉะนั้นอยากให้นักเรียนลองฝึกคิดให้เยอะคิดนอกกรอบ คิดให้เป็นนะครับผมสำหรับวันนี้การเขียนเรื่องตามจินตนาการครูก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ